ท่านผู้ชม เอาเมื่อสักครู่เอาให้ครบไหมน้องใบไล่สักนิดหนึ่งได้ไหม ประเด็นคลิปและทำให้ศาล กับทางด้านศาลยุติธรรมซึ่งก็หมายถึงสำนักงานศาลยุติธรรมต้องออกแถลงการเลย คือจุดเริ่มต้นเนี่ยหยกโพสต์ก่อน
คือหยกโพสต์เล่าเหตุการณ์ว่าไปฟังคำพิพากษา
น้องไบร์ทไล่ไปสักแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
อืม
คือจะเป็นคดีของคุณโฟก
อุ้ย ตัดกูไปสิ
<laughs> เป็นคดีของคุณโฟกสหรัฐนะคะตอนปราศัย
แล้วเดี๋ยวมีข่าวก้าวไกลด้วย
ค่ะ คุณโฟกสหรัฐปราศัยเมื่อตอน ผู้ชุมนุมเดือนพฤศจิกาหกสามอะค่ะเมื่อวานนี้ศาลนัดฟังคำพิพากษาก็คือในส่วนของคดีคุณโฟกเนี่ยศาลเห็นว่าผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองลงโทษจำคุกสามปีแต่ว่าให้การเป็นประโยชน์ก็เลยลดโทษจำคุกเหลือสองปีไม่รอลงอาญาก็ประกันตัวไปคืออุทธรณ์แล้วก็ประกันตัวออกไปอันนี้เรื่องของคุณโฟกทีนี้สืบเนื่องจากเรื่องนี้ค่ะทำให้บุ้งทะลุวังกับหยกเยาวชนอายุสิบห้าเนี่ยเดินทางไปที่ศาลโดยที่หยกเนี่ยโพสต์เล่าเหตุการณ์ในเวลาต่อมาว่ามาฟังคำพิพากษาคดีพี่โฟกนี่แหละพอพี่เขาถูกส่งไปยังห้องควบคุมตัวหนูไปตะโกนเรียกชื่อพยายามจะคุยกับพี่เขาเจ้าหน้าที่ไม่พอใจการกระทำของหนูหนูเลยรีบคุยจนจะกลับออกมาแล้วแต่เจ้าหน้าที่มาแตะตัวหนูพี่บุ้งเข้ามากันไม่ให้เจ้าหน้าที่เขาทำจากนั้นมาจนถึงหน้าศาลเกิดเหตุถกเถียงกับเจ้าหน้าที่เขาตีพี่บุ้งด้วยไม้พี่บุ้งยกศอกขึ้นกันทำให้ไม้เนี่ยมันไม่โดนหน้าโดนหัวแต่มันโดนแขนแล้วแขนเลือดไหลต่อมาเจ้าหน้าที่คนนั้นบอกว่าจะให้ศาลดำเนินคดีละเมิดอำนาจศาลกับทำร้ายเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับทั้งพี่บุ้งและหยกอ้างว่ามีอำนาจทุกอย่างในศาลนี้เขาพูดว่าตอนนี้ได้แจ้งศาลแล้ว นี่คือข้อความที่หยกเนี่ยโพสต์ Facebook เล่าเรื่องในมุมของเธอทีนี้ในเวลาต่อมาคลิปนี้ค่ะ คลิปที่คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยเป็นคลิปที่มีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าสิทธิพรลีลานภาศักดิ์โพสต์คลิปนะคะลองไปดูคลิปกันก่อนในมุมนี้จริงๆมันจะมีสองมุมอ่ะลองดูคลิปกันนะคะ
ไม่ได้มีใครทำร้ายอะไรมึงมึงมึงแตะต้องตัวหยกก่อน ถอยไปถอยไปถอยไปถอยถอยไปถอยถอยไปผมอย่าทำร้ายคุณนะถอยไป ถอยไปครับถอยไปถอยถอยถอยไปถอยก่อนทำร้ายคุณ มึงถ่ายไว้นะ ถอยไป ผมอย่าทำร้ายคุณนะเมื่อกี้คุณทำร้ายผมนะผมช่วยนะ เดี๋ยวผมผมไปย้อนเนี่ยน้องนะ ผมเตือนคุณแล้วอย่าเข้ามา เลยเราบอกกันบอกอีกรอบเนี่ยบอกให้นะ หยุดพี่แล้วเดี๋ยวผมไปย้อนเลยนะ เล่นดีไม่รู้เรื่องนะมึงเนี่ย ภาพตอนกระชากปะกระชากคอเสื้อแต่ไม่เห็นผมมาไม่ทันแต่เห็นตอนเตะ
ตอนนี้น้องไบรท์ก็ต้องพูดถึงศาลยุติธรรมก็แถลงออกมา
ค่ะ
ในมุมของศาลก็เป็นการชี้แจงว่าเจ้าหน้าที่ทำตามหน้าที่ ระบุว่ายังไง
ระบุว่ากรณีเหตุการณ์บริเวณศาล วันนี้ก็คือเมื่อวานวันเกิดเหตุได้มีการพิจารณาคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งศาลดำเนินการเสร็จไปแล้วก็คือหมายถึงคดีของคุณโฟกค่ะจากนั้นมีเยาวชนหญิงปีนรั้วเข้ามาในบริเวณศาลอาญากรุงเทพใต้ทั้งๆที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ไม่ได้ปิดประตูรั้วหรือห้ามผู้มาติดต่อราชการเข้าแต่อย่างใด
อืม
และขณะเวลาเกิดเหตุประชาชนก็เข้ามาใช้บริการได้ตามปกติ
อืม
เมื่อเกิดเหตุเช่นนั้นเจ้าพนักงานตำรวจศาลซึ่งมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนที่มาติดต่อราชการในขณะนั้นเห็นเหตุการณ์และได้เข้าห้ามปรามเพื่อไม่ให้ปีนรั้วเข้ามา จึงถูกบุคคลหนึ่งที่มาพร้อมกับพวกรวมสี่คนเข้ากระชากคอเสื้อเจ้าพนักงานตำรวจศาล
อืม
จากนั้นกลุ่มบุคคลดังกล่าวได้เดินเข้ามาและด่าทอเจ้าหน้าที่ขณะยืนโทรศัพท์รายงานเหตุการณ์และโทรแจ้งตำรวจท้องที่ให้เข้ามาควบคุมสถานการณ์
อืม
ต่อมาบุคคลที่ได้กระชากคอเสื้อเจ้าพนักงานตำรวจศาลก่อนหน้านั้นได้เดินเข้ามาผลักหน้าอกเจ้าพนักงานตำรวจศาล เจ้าพนักงานตำรวจศาลจึงเดินถอยออกและพูดห้ามปรามตามยุทธวิธีปฏิบัติหลายครั้ง
อืม
แต่บุคคลดังกล่าวยังเดินเข้ามาเตะเจ้าพนักงานตำรวจศาลเจ้าพนักงานตำรวจศาลจึงใช้กระบองขู่แต่ก็ไม่หยุดและยังเดินเข้าหาเจ้าพนักงานตำรวจศาลจึงได้ใช้กระบองตีเพื่อระงับเหตุและป้องกันตัว
อื
หลังจากนั้นตำรวจท้องที่เข้ามาควบคุมสถานการณ์ กลุ่มบุคคลทั้งหมดขอพบผู้บริหารศาล ต่อมาศาลอาญากรุงเทพใต้ได้รับแจ้งจากเจ้าพนักงานตำรวจท้องที่ว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวอ้างว่าจะไปทำแผลและเดินออกไปจากศาลทั้งหมด ซึ่งเจ้าพนักงานตำรวจท้องที่เห็นว่าเป็นสิทธิ์ที่จะไปรักษาตัวจึงไม่ได้ห้ามปรามและขัดขวางแต่อย่างใด สำนักงานศาลยุติธรรมขอเรียนเพิ่มเติมว่า เจ้าพนักงานตำรวจศาลมีหน้าที่ตามกฎหมายที่ต้องรักษาความสงบเรียบร้อยในบริเวณศาลตามหลักสากล
อืม
เพื่อให้การดำเนินงานของศาลสามารถอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนทุกคนได้สมดังเจตนารมณ์ของกฎหมายอย่างแท้จริง
อืม
การดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องต่อไปนี้จะเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดกล้องวงจรปิดบริเวณศาลสามารถบันทึกไว้ได้
นั่นก็แปลว่านี่เป็นคลิปจากมือถือศาลก็จะมีกล้องวงจรปิดในบริเวณศาลอาญากรุงเทพใต้ ขณะที่เมื่อวานนักข่าวก็ได้คุยกับทางฝั่งรปภ.ด้วยแล้วก็ฝั่งบุ้งด้วยเอาบุ้งก่อนว่ายังไง
บุ้งให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าคือจะเดินทางไปติดตามคดีของคุณโฟกนั่นแหละค่ะแล้วก็ยอมรับด้วยว่าตอนนั้นตอนเกิดเหตุหยกปีนรั้วเข้าไปเพื่อจะไปพูดกับคุณโฟกแล้วหลังจากนั้นมีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ ถือเป็นการละเมิดอำนาจศาลก็เลยเป็นการโต้เถียงกันจากนั้นคุณบุ้งบอกว่าเจ้าหน้าที่มาดึงแขนหยก
อืม
ซึ่งตอนนั้นตัวคุณบุ้งอยู่ข้างนอกเข้าไปไม่ได้
อืม
น้องหยกอยู่ข้างในเพราะว่าหยกปีนเข้าไปใช่ไหมคะจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ปล่อยตัวหยกออกมา ด้วยความเป็นห่วงน้องก็เลยพยายามจะเข้าไปถามชื่อเจ้าหน้าที่คนนั้นที่ใช้ความรุนแรงกับหยกคือคุณบุ้งเนี่ยบอกว่า ถูกดึงแขนหยกโดนดึงแขนพยายามจะเข้าไปถามชื่อปรากฏว่าตัวเองโดนชกกลับมาที่หัวไหล่
อืม
คือบุ้งโดนชกที่หัวไหล่ด้วยความโมโหก็เลยตอบโต้กลับไปด้วยการพยายามเตะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในคลิปก็เลยใช้ดิ้วเหล็กเธอบอกว่ามันคือดิ้วเหล็กดิ้วเหล็กตีกลับเธอยกศอกขึ้นมาบังซึ่งตอนแรกไม่รู้ตัวว่าเลือดออกแต่ในเวลาต่อมาพบว่าเลือดออกไปโรงพยาบาลเย็บสี่เข็ม มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุเป็นการใช้ความรุนแรง
ใครๆที่แบบต้องการจะมาคุยก็ต้องก็ต้องปีนอยู่แล้วเพราะว่ามันจะไม่ได้มันจะไม่ได้ยินกันอะไรเงี้ยค่ะก็ปีนเข้าไปส่วนตัวบุ้งเองอ่ะบุ้งเกาะรั้วอยู่เจ้าหน้าที่ศาลอ่ะเขาก็เดินมา แล้วเขาก็บอกหยกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นี่คือการละเมิดอำนาจศาลเพราะว่าถือว่าเป็นการบุกรุกแล้วบุ้งก็บอกว่าอันนี้มันคือเวลาทำการมันจะเป็นเวลาบุกรุกได้ยังไงเพราะถ้าเราเดินเข้ามาตามทางปกติเราก็มายืนตรงนั้นได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่า
อืม มันมันขี้เกียจเดินมาทางปกติ เพราะว่าเขาบอกว่าให้เดินอ้อมเขาเอ้ยเขาเพราะเพราะเราเดินอ้อมมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนเกาะรั้วแล้วก็คุยกันคุยกันเฉยๆส่วนตัวบุ้งนะเขาก็บอกว่าเขาจะแจ้งละเมิดอำนาจศาลกับหยก
อืม อืม อืม
อืม แล้วเขาก็จะจับหยกไปแล้วเขาจะเอาหยกอะไปไปขึ้นศาลแล้วบุ้งก็เลยบอกว่ามันคืออะไรหมายก็ยังไม่มีสักพักหนึ่งเขาก็ดึงหยกดึงแขนหยกไปแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีคลิปโอเคไม่เป็นไรเขาก็ดึงแขนหยกทีเนี้ยบุ้งอะเกาะรั้วอยู่แล้วก็เลยดึงคอเสื้อของตำรวจเอาไว้ว่าแบบอย่าอย่าแตะต้องหยกเจ้าหน้าที่ศาลนะเขาก็ทุบแขนบุ้งทุบทุบทุบแล้วก็ชกแขนบุ้ง
อืม ครับ
จากการที่บุ้งเอื้อมมือข้ามรั้วมาค่ะบุ้งอยากรู้ว่าเขาชื่ออะไรบุ้งก็เลยเดินถามเดินไปถามเขาว่าเขาชื่ออะไรเอาชื่อมาคือมาทำกับเด็กแบบนี้ไม่ได้เขาก็ไม่ยอมบอกชื่อแล้วเขาก็ชกมาที่หัวไหล่ข้างซ้ายของบุ้งบุ้งก็เลยใช้กำลังกลับเพราะว่าเขาคือเขาไม่ได้เขาไม่พูดดีๆกับบุ้งเขาก็ชกบุ้งเหมือนกันอะ
อืม ครับ อืม อาพอใช้
ไอ้ที่ไอ้ที่มันเป็นในคลิปที่มันมีเป็นภาพว่าบุ้งเตะคือก่อนหน้านั้นอะเขาทุบหัวไหล่บุ้งอะทุบแขนบุ้งทุบอะไรบุ้งอะมาเยอะแล้วก่อนหน้านั้นแล้วบุ้งก็แบบโมโหไม่ไหวอะคือบุ้งต้องการเอาชื่อเขาก็เอาดิ้วดิ้วเหล็กอะค่ะที่มันเป็น เหล็กอะเหล็กยาวๆอะเอามามาทุบมุมที่เขาทุบมามันก็คือแบบ
อืม อืม
เป็นมุมหัวบุ้งอะบุ้งก็กลัวมันจะโดนหัวกับหน้าแต่บุ้งก็เอาหัว
อืม
ข้อศอกอะขึ้นมาบังก็เจ็บ
อืม
สักพักหนึ่งมือมันมือมันเปียกก็เลยรู้ว่าอ๋อเลือดออกก็วันนี้แบบมันบุ้งเย็บ สี่เข็มอะค่ะมันแรงไป
อืม อืม
มันแรงไปมากๆค่ะ
ครับๆอืม
สาธนายก่อนนะคะบุ้งยังไม่ได้มันเหตุการณ์มันยังไวบุ้งยังไม่ได้คิดว่า จะต้องทำยังไง
เอ๊ะแล้วตกลงศาลท่านก็บอกประตูไม่ได้ปิดไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะแต่ถ้าฟังจากคุณบุ้งเมื่อครู่นี้ก็คือเธอบอกว่าเหมือนกับว่าเธอเดินอ้อมมาทางนี้แล้ว อ่าเธอก็เลยไม่ได้เข้าทางปกติก็เลยจะยืนพูดกันตรงนี้มันก็ไม่ได้ยินหยกก็เลยปีนปีนรั้วเข้าไปเพราะเหมือนกับเดินอ้อมมาทางนี้แล้วเลยไม่ได้เข้าทางปกติ
เออ อืม เจ้าหน้าที่ศาลว่ายังไง
ทางเจ้าหน้าที่ศาลคือรปภค่ะรปภศาลบอกว่ามีน้องเด็กผู้หญิงก็คือหมายถึงหยกค่ะ
อืม
ปีนข้ามกำแพงศาลเข้าไปตรงจุดที่ควบคุมผู้ต้องหา ตัวเองก็เลยเข้าไปแจ้งแล้วบอกให้งดการกระทำนี้แต่เขาไม่ยอมฟังก็เลยวิทยุไปหาตำรวจศาลตำรวจศาลก็เลยมาที่จุดนี้แล้วก็มาแจ้งกับเด็กหญิงคนนี้ว่าเข้ามาตรงนี้ไม่ได้นะเพราะนี่คือการละเมิดอำนาจศาล
อืม
แต่จังหวะนั้นหญิงรูปร่างท้วมได้เข้าไปกระชากคอเสื้อเจ้าหน้าที่ตำรวจศาลจนกระทั่งหัวเนี่ยเกือบจะกระแทกกับผนังเสาปูน
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็พยายามจะควบคุมตัวเด็กหญิงคนนี้แต่โดนหญิงร่างท้วมด่าทอจนกระทั่งเหตุการณ์เป็นอย่างในคลิปหญิงร่างท้วมพยายามจะเข้าไปแย่งกระบองและทำร้ายด้วยการเตะขาตำรวจศาลก่อนที่ตำรวจศาลจะเหวี่ยงกระบองไปโดนที่แขนโดยในจังหวะนั้นตำรวจศาลได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าคุณกำลังละเมิดอำนาจศาลอยู่โดย คือเจ้าหน้าที่ของศาลเนี่ยก็เหมือนกับพยายามจะปกป้องตัวเองป้องกันตัวเอง
ก็หมายถึงจะควบคุมตัวหยกเพราะว่าปีน
ค่ะ
ในขณะที่หญิงร่างท้วมซึ่งอันนี้ข้อมูลก็น่าจะหมายถึงบุ้ง
ก็ก็คือหมายถึงบุ้งนั่นแหละค่ะ
อ่า
บุ้งก็ไปกระชากคอเสื้อ
อ่ะฟังอีกมุมนี้ฮะ
ก็คือมีน้องตามคลิปอะครับก็คือปีนรั้วแล้วทางผมก็ได้ไปบอกว่าปีนไม่ได้นะละเมิดศาลให้ให้ลงมา
อืม อืมครับ
แต่ทีเนี้ยเขาก็ไม่ได้ฟัง
ครับ
เขามองผมอยู่แต่เขาก็ไม่ลงมาครับผมก็เลยบอหาพี่อีกคนนึงบอกว่าให้
ครับ ครับ
มาพูดให้หน่อยแล้วพี่ก็มาพี่คนนั้นก็มาเสร็จปุ๊บ <coughs> เขาก็ไปสะกิดน้องบอกว่าออกมามันปีนตรงนี้ไม่ได้มันละเมิดศาลก็มีคน ชื่ออ้วนๆหน่อย
อืม
ก็กระชากคอเสื้อรุ่นพี่ผม
อืม
ก็ก็กระชากเสื้อพี่แบงค์แล้วก็ตามมาด่าครับตั้งแต่ตรงที่ปีนแล้วก็มาด่าจนถึงป้อมตรงนี้
ครับ
แล้วก็ทีเนี้ยก็มีเรื่องเหตุการณ์ตามคลิปเลยครับก็คือเอ่อก็ทะเลาะมีปากเสียงกันแล้วพี่แบงค์ก็บอกว่าอย่าเข้ามาคือเขาพยายามจะเข้าไปไปแย่งครับไปแย่งอะไรสักอย่าง
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็เตะ แล้วพี่แบงค์หลบได้แล้วเขาก็ มีเอ่อ
ตรง ตรงนั้นมันคือยุทธวิธีไหม
ตีเพื่อ
ในการที่ต้องใช้ตรงนั้นฟาด
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับเป็นยุทธวิธีครับก็คือเขาก็ต้องป้องกันตัวเองครับผมเอ่อเพื่อหลีกเลี่ยง
อืม
เอ่อความรุนแรงอะไรที่ที่โดนตัวเขา
อืม ครับ อืม พฤติกรรมคือเขาต้องการที่จะเข้าไปข้างใน ไปหาเพื่อนที่ถูกคุมขังอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับเขาบอกว่าเขาจะเข้าไปคุยแต่ว่าตามจริงมันคุยไม่ได้ในศาลเขาห้ามให้เยี่ยมห้ามคุยกันเลย
อืม ครับ พอเกิดการ อ่า พี่แบงค์ตีปุ๊บ แล้วคือเห็นเลือดไหล ตอนนั้นมัน มันโต้เถียงกันอีกนานไหมครับ?
ก็ สักระยะหนึ่งครับประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีได้อยู่
สิบห้า อืม
ใช่ครับประมาณนี้
อืมแล้วเหตุการณ์มันจบยังไงครับหลังจากนั้น?
จบจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ขึ้นชั้นสองต่อครับไปติดต่ออะไรไม่รู้สักอย่างแล้วก็มานั่งรอสักพักเขาก็ไปที่โรงพยาบาลครับไปทำแผล
อืม
การละเมิดศาลนะครับ ถ้าขออนุญาตหรืออะไรสักอย่างเขาก็ให้นะครับแต่อันนี้เขาทำโดย โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้ว ปีนรั้วเนี่ยมันเป็นข้อห้ามอยู่แล้วครับ
ท่านผู้ชม คืออันนี้เดี๋ยวรอดูทางศาลเพราะมันก็จะมีวงจรปิดแน่ๆใช่ไหมนอกเหนือจากคลิปที่ถ่ายด้วยมือถือ
ค่ะ
และถ้าว่าไปแล้วมันก็ถือว่าอยู่ในอาณาบริเวณของศาลนะ